โย ครับโลกธาตุเปิดแล้วพี่น้องลองอธิษฐานลองดู ทำใจให้สว่างสบายกายก็เช่นเดียวกันอย่าเกร็งเกินไปใจก็อย่าเพ่งจนเกินไป ถ้าบุญมีวาสนามี ให้สำเร็จด้วยแรงอธิษฐานลองดูนะ ให้ใจนั้นเป็นทิพย์ ให้มีพลัง มหัศจรรย์ช่วยทั้งพลังเทพเทวดา พลังบุญบารมีจิตรานุภาพคือจิตของท่านให้ใสๆและยิ่งใหญ่ในเรื่องที่ที่ท่านอธิษฐานจะเป็นภาพนึกก็ได้ หรือจะทำปากขมุบขมิบก็ได้แล้วแต่ท่าน ผมจะว่าพระคาถาเจ็ดตัวนี้ โน้มจิตไปที่จุดระหว่างคิ้วอุณโลมของท่าน ให้สว่างสว่างถึงภาพนึกแห่งความสำเร็จ เมื่อจิตเป็นทิพย์นึกอะไรก็เป็นไปได้ แต่ก่อนจิตยังไม่เป็นทิพย์แม้นึกสิ่งที่เราตั้งใจไว้ที่จะทำแต่เหตุปัจจัยแปรปรวน หรือความเป็นไปได้มันไม่เอื้อ เพราะฉะนั้น เมื่อใจเป็นทิพย์ยิ่งใหญ่ใครจะห้ามท่านได้ด้วยพลังบุญบารมีเอาเริ่มเลยนะจะว่าพระคาถาเจ็ดตัวนี้แล้วพี่น้องก็ลองอธิษฐานลองดูถ้าบุญมีวาสนามีในเรื่องนั้นให้เห็นผลหรือสำเร็จอย่างอัศจรรย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ด้วยมหาพุทธานุภาพด้วยมหาธรรมานุภาพด้วยมหาสังฆานุภาพอันประเสริฐขอเทพเจ้าเหล่าเทวาทั้งหลายในจักรวาล และอยู่ณอารามแห่งนี้ได้อนุโมทนาสาธุการประทานพรขอให้